โอเคครับเล่าไปเรื่อยเช้านี้ ก็ พอดีมี เรื่องเกี่ยวกับการใช้รถ จักรยาน ไฟฟ้านะครับแหม ต้องใช้คำว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าใช้จากคำว่าจักรยาน มันก็จะเป็นจักรยานนะถ้าใส่คำว่าจักรยานยนต์มันก็จะเป็นรถเครื่องยนต์นะมันก็ไม่ใช่รถไฟฟ้าอีกนะ มันก็ย้อนแย้งอะนะมันความรู้สึกมันจักรยานยนต์ไฟฟ้ามันก็ไม่ใช่ นะ ก็โอเคนะครับก็คือเรื่องของเรื่อง จากที่เคยโพสต์ไปไม่รู้โพสต์ไหนนะนานแล้วแหละนะครับ ก็หลาย น่าจะเป็นสัปดาห์แล้วแหละนะครับก็เนื่องจากว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผมที่ใช้อยู่ มา ประมาณ6ปีนะครับก็แบตเตอรี่ เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็เลยเอาประสบการณ์การใช้รถนะครับ6ปีเนี่ย มาแชร์กันนะครับ ก็คือว่า อย่างที่บอกก็คือใช้มา6ปีแล้วนะครับก็เสื่อมสภาพ ก่อนหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันเสื่อมสภาพนะครับก็จะมีเรื่องของเบรกเกอร์นะครับที่ มันมีความร้อนนะครับแล้วก็มันตัดเองนะครับ มันก็เสื่อมสภาพไปนะครับคือสภาพยังใหม่นะครับเพียงแต่ว่าตัวเบรกเกอร์มันตัดมันเด้งเองอะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อาการหรือ เหตุการณ์ในช่วงนั้นก็คือว่าขับไปนะครับมันพอมันตัดนะครับมันก็ดับ นะ พอเราก็ไล่หาสาเหตุนะครับก็พอเราก็เปิด แล้วก็เปิดแล้วเราก็ขับได้ปกตินะครับปกติพอไปได้อีกหน่อยมันก็ตัดอีกนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะเรื่องของความร้อนนะครับที่ทำให้มันเสื่อมสภาพนะ นั่นละหนึ่งนะครับแล้วก็2เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุโดนรถ เฉี่ยวชนนะครับก็ทำให้เฟรมนะครับ ได้รับความเสียหายนะครับหรือก็ชุดสีนะครับ ได้รับความเสียหายนะครับก็ทำการไปเคลม ก็เคลมประกัน ก็เคลมแหละนะครับก็ไปเคลมที่โรงงานนะครับ ก็ จ่ายค่าเสียหายโดยคู่กรณีนะครับเนื่องจากประกันคู่กรณีหมดพอดีนะครับ ก็เลย คู่กรณีก็รับผิดชอบไปนะครับประกันก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะ ก็โอเค นะก็6ปีเนี่ยมีประมาณนั้นเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับ โอเค ก็ นั่นก็คือ เหตุที่มีการต้องซ่อม บำรุงดูแลรักษานะครับ มียางรั่วประมาณ 2 ครั้งนะครับ น่าจะได้ นะก็ทำการถอดล้อยกชุดไปเลยนะครับ ถอดชุดมอเตอร์ขับหลังนั่นแหละนะครับ เอาไป ปะนะครับ ก็ เข้าร้านปะยางรถยนต์นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนรถยางไม่มียางในนะ แล้วก็เป็นยางเส้นใหญ่ก็ไม่สามารถจะไปปะแบบงัดยางอะไรเงี้ยแบบ นั่นได้นะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะแข็งมากนะ มันอาจจะทำได้แหละ แต่มันแข็ง นะก็ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งาน การใช้งานแบบ 100% เลยนะครับ ในช่วงปีแรกๆนะครับปี 2 ปีแรกนะครับ ก็คือใช้แทบทุกวันนะครับ ผมใช้เดินทางไปทำงานประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ ไปกลับก็ 20 กว่าโลนะครับ ก็เดินทางแบบนั้นนะครับ ก็ปีกว่าๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า สถานที่ทำงานนะครับ ย้ายนะครับ มันทำให้ระยะมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ต่อไปได้นะครับ เพราะว่าคือระยะถึงนะครับ ขับถึงนะ แต่ว่า เวลาไม่ได้ เนื่องจากว่า อัตราความเร็วนะครับ ก็คือมันทำได้แค่50 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันทำให้ ระยะเวลาที่เดินทางเนี่ยมันไม่พอนะครับ ก็เลยเลิกใช้นะครับ ก็หันมาใช้รถยนต์แทน นะครับ ก็เลย เอามาใช้ในบ้านแทนนะครับ ซึ่งก็ใช้ในบ้านก็คือนั่นแหละ ไป ตลาดซื้อของชงของชำอะไรบ้างอะไรเงี้ย หรือ ขับขี่แค่ใน ระหว่างหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ เนี่ยก็ใช้รถแบบนี้มาประมาณ 6 ปีนะครับ ก็เสื่อมสภาพ ซึ่งปกติ อย่างบางร้านบางบริษัทที่รับพักแบตเตอรี่นะครับ ทั่วไปเขาก็จะมีอายุการใช้งานที่แจ้งไว้ว่าประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ อย่างคันนี้ก็ได้ 6 ปีนะครับ ก็เสื่อมสภาพนะครับ หรือบางที่ถ้าเป็นแบตลูกใหญ่หน่อยเขาอาจจะ ระบุว่า 6 7 8 ปีแล้วมั้งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่เจอมาก็คือนั่นแหละนะครับ จากสภาพการใช้งานจริง นะ ก็อยู่ได้ 6 ปีก็โอเคครับ แต่ว่าเปลี่ยนแบตลูกใหม่แต่ละครั้งทีก็ น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า แบตเตอรี่ที่เราจะต้องเปลี่ยนนั้น อย่างของผมเนี่ย60 เขาเรียกอะไรอ่ะ60โวลต์20 แอมป์ประมาณนี้มั้งนะครับน่าจะใช่น่าจะชื่อมันประมาณนี้แหละนะครับก็ราคาค่าตัวนะครับ แบตแบบ แมงอะไรแบบแมงกานิสเหรอแบบ แบตลิเธียมแบบชนิดแบบประเภทแบบแมงกานิส ราคาอยู่ที่16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทนะ ก็บางเว็บบางที่ก็อาจจะ 13,500 14,500 ผมก็ติดต่อที่ศูนย์บริการนะครับก็ บริษัทผู้ผลิตเลยนะครับก็แจ้งมาเนี่ยละประมาณ 16,000 16,000เหมือนกันนะครับแต่ว่า เขาก็จะมีแบบส่วนลดช่วย ผู้ใช้รถเจ้าแรกๆนะครับเจ้าเดิมนะครับก็คือลดอีก 10% นะครับก็จะอยู่ประมาณ 14,000 14,000ประมาณ 14,000 กว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือทางบริษัทที่เขา ช่วยเหลือนะครับเพราะว่าผมนี่เนี่ยใช้รถรุ่นบุกเบิกนะครับเป็นแบตรุ่นเก่าเลยนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คืออายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับการเสื่อมสภาพนะครับอาการ ประมาณ ดูแลบำรุงรักษาอะไรประมาณไหนต้องเสียอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรถ6 ปีนะก็ไม่ได้อะไรซ่อมอะไรเพิ่มเติมอ๋อมีนะครับมีเปลี่ยนผ้าเบรก หน้า อยู่นะครับ มีเคยเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าอยู่นะครับ คือมันไม่หมดนะแต่ว่ามันเหมือนมันไหม้ แล้วมันเสียงมันดังมันแหลมนะครับผมก็เลยทำการ ไม่แน่ใจ เหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับถอดมาแล้วมาขัดมั้งนะครับเพื่อให้ มันเอาคราบไหม้ออกนะครับเพื่อไม่ให้มันเสียงมันดังนะ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละเหมือนว่าผมเห็นผ้าเบรกที่ผมซื้อมาไว้อยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่นะครับก็ยังอยู่นะ เพราะว่ารถก็อย่างว่าแหละรถไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับการใช้เบรกก็น้อยนะครับ รถไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ โอเคส่วนนั้นส่วนหนึ่งก็คือราคาที่ 16,000 16,000นะครับ ใน Lazada นะครับหรือ Shopee เองนะครับเขาก็จะมีจำหน่ายอยู่นะครับมีหลายร้านอยู่นะครับก็ลองค้นหาดูนะครับก็มีหลากหลายราคาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มา นั่งคิดตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของราคารถที่มันถูกลงนะครับเนื่องจากนโยบายรัฐที่ช่วยเหลือนะครับก็เลยตอนนี้นั่งคิดอยู่ว่าโอ้ตกลงผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่หรือผมจะซื้อรถใหม่ดีอันไหนจะคุ้มกว่า ถ้าตอนแรกถ้ามองว่าโอเคเปลี่ยนแบต 16,000 นะครับกับซื้อรถใหม่ 20,000 กว่าเกือบ30,000นะครับ 30,000 ตามประกาศนะครับแล้วจะมีบางเว็บบางร้านที่มันแค่ 20,000 ปลายๆนะครับ ก็เลยมานั่งชั่งใจ ระหว่าง อุปกรณ์ ที่มันเสื่อมสภาพมาแล้วอย่างเช่นยางนะครับ มาใช้มาแล้ว6 ปีถ้าเราซื้อรถใหม่ เราก็จะได้ยางใหม่นะ ใช้ได้เทคโนโลยีใหม่ด้วยประมาณนี้นะครับที่ผม ชั่งใจคิดไม่ตกเลยก็คือเรื่องของ เทคโนโลยีใหม่นะครับนั่นนะครับ มีการชาร์จเร็ว fast charge อย่างแบบตัว รถที่ออกใหม่นะก็น่าสนใจตรงนี้อีกนะ ก็เลยมานั่งคิดอยู่จะเอาแบบไหนดีจะผ่อนใหม่เลยหรือว่าจะซื้อแบตใหม่นะครับแบตก็ผ่อนงั้นแหละนะครับเพราะว่าราคาไม่น้อยอ่ะ10,000 กว่าบาท ก็เลย นะตอนนี้คิดตกเลยนะคิดไม่ตกเลยไม่ให้คิดตกคิดไม่ตกเลย เพื่อนๆคิดว่าไงช่วยคิดหน่อย ช่วยคิดหน่อยแบบไหนมันคุ้มกว่า นะ แล้วก็นอกจากแบตเตอรี่ที่ผลิตตรงจากศูนย์เลยผมก็จะไปมอง แบตเตอรี่แพ็คด้วยนะครับแบตเตอรี่ที่เขาประกอบนะ ก็มีบางบริษัทหลายๆบริษัทแหละนะครับก็ไปหาไปนั่งเปรียบเทียบดูนะครับก็จะมี บริษัทแพ็คแบตที่มันดูดีนะครับก็มาดูดีมาตรฐานนะครับเป็นกรอบเป็นเฟรมเป็นโครงสแตนเลสเลยนะครับก็น่าจะทนทาน นะ แล้วก็มีอะไรล่ะมีแอปเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเช็ค เจ้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่าสภาพอายุอะไรอย่างเงี้ยหรือประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ดูดีขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวในแอปที่ผมเจอมาก็คือหมื่น นิดๆนะครับหมื่นต้นๆหมื่นเศษๆอ่ะหมื่นเศษๆดีกว่าเพราะว่ามันแค่หลักสิบนะ10,084 บาทหรืออะไรเนี่ย นะครับ ก็น่าสนใจนะครับก็น่าสนใจแล้วก็ สามารถติดต่อสั่งซื้อโดยตรงผ่านทางบริษัทเลยก็ได้ลดไปอีกนะครับก็จะเหลือ 9,000 กว่านะครับก็น่าสนใจ แต่ว่าก็จะต้อง ขับไปรับเองนะครับที่ตัว นครปฐมนะ ก็ดูแล้วก็โอ้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ ยังไงดี ตอนนี้ยังคิดไม่ตกเลยนะว่าจะเอาแบบไหนดีคือส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของพื้นที่การจอดด้วยแหละนะครับเนื่องจากบ้านเป็นทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยนะครับพื้นที่มันน้อยนะ เรามีรถหลายคันแล้วมันก็เกะกะอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้ เพราะว่าหนึ่งเลย สิ่งสำคัญเลยของการมีรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือการใช้งานเยอะๆเนาะมันถึงจะคุ้มนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วใช้น้อยเนี่ยมันไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่า ความเสื่อมมันก็ ด้วยอายุด้วยนะครับแล้วก็ด้วย ด้วย อะไรล่ะ ด้วยอายุแหละสำคัญนะครับสำคัญนะครับแล้วราคาก็สูงอยู่นะ ก็เลยว่ามันจำเป็นต้อง คำนวณต้องคิดให้มันคุ้มค่าจริงๆนะครับจะ ว่าเวลาเราจะใช้อะไรจะซื้ออะไรนะ ก็นี่นะครับก็นั่งคิดอยู่ตอนนี้นะครับแต่มันก็ลำบากนะไม่มีรถใช้ มา เป็นอาทิตย์แล้วนะครับเพราะว่า คุณภรรยาเขาจะต้องไปทิ้งขยะทุกวันนะครับ เพราะว่า จำเป็นต้องใช้แล้วก็ไปรับลูกนะครับหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ใช้ช่วงนี้แหละนะครับประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่ายังใช้น้อยอยู่นะ โอเคนะประมาณนี้13นาที เนาะๆนะครับกับการ ใช้ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็การ ตัดสินใจว่าเราควรจะเลือก เปลี่ยนแบตใหม่หรือซื้อรถใหม่ดีนะครับ โอเคเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับฟังแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยช่วยหน่อยนะครับ ผมซื้อใหม่ซื้อรถใหม่หรือแบตเตอรี่ใหม่ดี ขอบคุณครับ